あの日くれた言葉が今でもこの胸に確かに届いてる。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กับผมเช่นเคย วันนี้ตัวละครที่ผมจะมารีวิวให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้เลยกับ cyclops คนนี้นี่เอง ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีแฟนๆ หลายคนต้องตั้งตารอมานาน ก็น่าจะได้สัมผัสเขาไปแล้วแหละว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูกันว่าเขาเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มาดูที่วิธีการที่จะได้เขามาครอบครองก่อนเลย ก็ตัวของ cyclops เนี่ยจะสามารถหาตัวของชิ้นส่วน biometric ได้จาก เพียงแค่ ด่านใน Epic Quest ของ Wolverine ตรงนี้กับส่วนของตั๋ว ที่เป็นตัวเลือกตัวละครจากฝั่ง X-Men เท่านั้น จะไม่สามารถใช้ตั๋วเลือกปกติเลือกเข้ามาได้ ก็จำเป็นต้องเติมตังค์ ประมาณ สองพัน กว่าบาทเพื่อให้ได้ตั๋ว ตั๋วตัวนี้มา แต่ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีการ มีด่านที่เพิ่มเข้ามาเพื่อจะ drop ตั๋วพวกนี้ก็ ไม่แน่ก็รอดูกันต่อไป แต่ว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยก็จะได้มาเพียงสองวิธีก็คือได้จากการที่เรา เติมตังเพื่อเอาตั๋วเลือกตรงนี้กับเก็บตามด่าน ก็ตัวของเขาเนี่ยเป็นสายสีฟ้า ก็ มาแบบสายสีฟ้าเลยก็คือเลือดน้อยแต่ว่า damage รุนแรง ก็มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่ของเขากันก่อนดีกว่า ก่อนชิ้นแรกเนี่ยก็ให้ใช้เป็นพลัง โจมตีพลังงานหรือว่าจะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดก็ได้ ก็แล้วแต่ดวงว่าสุ่มอันไหนได้มาก็ใช้ได้ทั้งสองอย่าง ส่วนที่สองผมใช้บวกพลังป้องกันทั้งหมด อันที่สามเนี่ยผมใช้บวกเลือดเนาะไม่ ไม่คิดอยากแนะนำให้ใช้หลบหลีกเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ไม่เหมาะอยู่แล้ว เอาเลือดดีกว่า ส่วนสุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็นไม่สนป้องกัน ก็ค่า status ก็จะประมาณนี้ เพราะว่าค่า status ไม่สนป้องกันผมนี่ยังไม่ตัน ก็เลยใช้ไม่สนป้องกันดีกว่า อัตรา critical ไม่ค่อยจะอันนั้นเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อย จะน้อยเท่าไหร่ ก็ใส่เป็น ไม่สนป้องกันดีกว่า อยากได้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ ส่วนเกียร์เนี่ย เกียร์ผมใช้เป็นป้องกันการโจมตีประเภท guard break แล้วก็ บวก damage one attack แล้วก็ได้ตัวของกัน พวกเอฟเฟกต์ใหญ่ด้วย ก็มากันตรงที่เกียร์ก่อน เกียร์ของ cyclops เนี่ยผมอยากแนะนำให้ใส่แค่แบบเดียวพอ ในส่วนของตัวของเกียร์ one attack แบบนี้แหละ ไม่แนะนำให้ใส่อมตะเท่าไหร่ เพราะว่าการจะใส่อมตะคือเหมือนว่าเราเอาจะเอาเขาไปลงในส่วนของ Timeline Battle ใช่ไหม ซึ่งผมคิดว่าตัวของ cyclops เนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่จะเอาไปลง Timeline Battle เนื่องด้วยหลายเหตุผลเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเวลาเราไปลง Timeline Battle แล้วกัน เอาขอติดไว้ก่อน แต่ว่าเกียร์ที่ผมแนะนำผมแนะนำเป็น ใส่ One Attack จะดีกว่า เพราะว่าจุดเด่นของ cyclops เนี่ยคือการที่เขามี skill วงกว้าง เหมาะจะเอาพาไปลงด่านเพื่อเป็นตัว เคลียร์มอนอะไรเงี้ยเพื่อจะได้จบด่านได้ไวขึ้นพาเด็กๆไปเก็บเวลอะไรอย่างงี้ซะมากกว่าไม่เหมาะจะไปแบบลง Timeline Battle ใส่อมตะเท่าไหร่ ว่า skill ของเขาเนี่ยมันมี มันมีจุดอ่อนเยอะมากมันมี มันมีช่องว่างหลายๆอย่างมากเลยก็หลักๆเลยก็จะแนะนำเป็นใส่ option one attack ส่วนที่เหลือเนี่ยจะใส่เป็นพวกเอฟเฟกที่บวกพวกค่า status ในการทำ damage อย่างพวกอัตรา critical ไม่สนหลบหลีกไม่สนป้องกันหรือว่า damage critical อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหรือใครจะใส่ป้องกันการ์ดเบรกแบบผมก็ได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าการที่เราโดนตีขัดจังหวะอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยไม่เป็นผลกับเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าจริงไอตัวค่าไม่สนค่าป้องกันการ์ดเบรกเนี่ยมันจะไป มีผลซะส่วนใหญ่ในตัวของ Timeline Battle ที่ไว้ดวลกับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบเราเอาพาไปลงด่านปกติหรือว่าลงพวกตีบอสอะไรเงี้ยพวกป้องกันการ์ดเบรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ก็หลักๆเลยก็จะเป็นพวก One Attack ที่มีผลซะมากกว่า เนาะก็แล้วแต่ดวงเลยว่าได้แบบไหนมา ส่วนตัวของ เซตหินเนี่ยเซตหินผมแนะนำเป็นเซต damage ไปเลย จะเป็น Overdrive โกดฮักหรือว่าจะเป็นตาเหี่ยวก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ดวงว่าได้แบบไหนมาซึ่งถ้าได้มาก็ใส่ได้เลยไม่ไม่ต้องเกี่ยง เพราะว่ามันก็ไม่ต่างกันมากอาจจะมีต่างกันนิดหน่อยก็ดูกันที่การ์ดของตัวเองแล้วกันว่ายังขาดค่าไหนไปไปก็ หาเซตหินที่มันเหมาะกับค่า status ที่หายไปของตัวเอง เพื่อจะได้มาเสริมตรงนั้นให้มันดูเยอะขึ้นให้มันทำให้ตัวละครนี้มันดูแกร่งขึ้นกว่าเดิม ก็เดี๋ยวพาไปลงด่านให้ดูแล้วกันจะได้อธิบายว่าทำไมผมถึงบอกว่าเขาเนี่ยเหมาะจะพา ไปลงด่านพาตัวเป็นตัวผู้นำในการพาตัวของ เอ่อเวลตัวเวลน้อยไปเก็บเวล ก็ ลงด่าน น่าจะสักประมาณด่านเนี้ยน่าจะโอเค เพราะว่าด่านหลังจากพวกด่าน ด่านพวกนี้ไปอ่ะน่าจะอ่ะอันนี้ดีกว่าประมาณด่าน อ่าบทสิบเอ็ดด่านสามกำลังโอเค แต่ไม่ใช้พลังงานเยอะไม่เป็นไรก็เดี๋ยว รีใหม่ได้เนาะอ่ะ ก็ skill ของ cyclops เนี่ยจะเป็น skill วงกว้างแล้วก็หลายคนเนี่ย ก็ไปลอง skill มาก็อึ้งกับ skill ห้าของเขาใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันใช้งานยากเหมือนกันนะ skill ห้าของเขาเนี่ย โดยความที่ skill ห้าของเขาเนี่ยมันจะเป็น skill ที่เวลายิงแล้วมันจะแบบป้องกัน damage ให้ตัวเองด้วยใช่ไหมแล้วก็ ยิงได้ตลอดจนกว่าจะขยับตัวเองหรือว่าศัตรูหายไปจากรัศมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนอย่างหนึ่ง คือถ้าศัตรูที่เรายิงเนี่ยเขามี skill iframe แล้วเขาหายเขาหายไปเอ่อเขาไปเป็นเอ่อเขาอยู่ในสถานะ iframe เนี่ยเราก็จะหยุดยิงไปเลย ซึ่งตัวละครมันมีเดี๋ยวนี้ตัวละครหลายตัวมันมี iframe เยอะมากแล้วใน Timeline Battle เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครที่มี iframe กันซะเยอะ เพราะงั้นถ้าจะเอาเขาไปลง Timeline Battle แล้วกะให้ยิง skill ห้ายาวๆเพื่อให้ศัตรูตายเนี่ยมัน มันเป็นไปได้ยาก เพราะงั้นผมเลยไม่แนะนำให้ลง Timeline Battle สักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งคือ skill ห้าเนี่ยมันเป็น skill ที่ยิงให้ศัตรูชะงักเรื่อยๆแล้วใช่ไหมจนกว่าจะตายแต่ว่าถ้าเกิดศัตรูมีในส่วนของ skill ที่ป้องกัน damage หรือว่าเป็น skill ที่เป็นอมตะหรือว่าเป็นเกียร์ที่อมตะอะไรเงี้ย ด้วยความที่ว่าเกียร์อมตะหรือว่า skill ป้องกัน damage พวกนั้นเนี่ยเขาจะป้องกันพวก guard break ด้วยก็คือไม่ไม่ชะงักด้วยทำให้จังหวะที่เขา ติดสถานะพวกอมตะหรือว่าป้องกัน damage เนี่ยเขาสามารถสวนเราได้ซึ่งด้วยความที่ว่า cyclops เนี่ยเลือดน้อยอยู่แล้ว การที่แบบจะยิงยาวๆแล้วแบบศัตรูตายสามตัวติดกันอะไรเงี้ยมันยาก ดีไม่ดีตัวแรกเราก็ตายก่อนแล้วด้วยซ้ำทำให้โอกาสที่จะชนะเนี่ยมันยากกว่าเดิมก็เดี๋ยวมามาดูให้เห็นภาพกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง เนาะ อ่ะ ก็ลองลงให้ดูแล้วกันว่า อ่ะอันนี้ อ่ะลองดูก็ได้ มันแพ้แล้วไม่เป็นไรแต่ว่าจะอธิบายให้ดูว่าให้เห็นภาพว่า skill ของเขาเนี่ยมัน มันไม่ได้มี ความรุนแรงหรือว่ามีความโหดหรือความโกงอะไรขนาดที่หลายๆคนคิด ดีไม่ดีแค่ไม่ได้ใช้อ่ะ เพราะว่า skill cooldown นานด้วยเนาะเป็นคู่แรกด้วยจริงๆเขาเขาจะได้ใช้ skill skill ห้าก็ต่อเมื่อเขาแบบอยู่ยาวอยู่ยาวไปจนถึงแบบ skill cooldown เสร็จอะซึ่งกว่าจะถึงจุดจุดนั้นก็ นานพอสมควร เลยเรียกได้ว่าบางทีอาจจะตายก่อนได้ใช้ skill ด้วยซ้ำแต่หลายคนอาจจะบอกว่าใส่เกียร์อมตะสิจะได้อยู่ถึงจุดจุดนั้นได้ แต่ถามถามหน่อยว่าถ้าเกิดอยู่ถึงจุดจุดนั้นได้แต่ว่าสุดท้ายก็ตายเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เพราะว่า skill ของ cyclops เนี่ยลองคิดภาพนะถ้าเกิดเรากำลัง ยิงแสงใส่เลยยิง skill skill อ่ะลองอย่างนี้ก็ได้ ยิง skill อยู่เลยแล้วศัตรูกำลังชะงักอยู่แล้วสักพักศัตรูเนี่ยติดเกาะอมตะขึ้นมาปุ๊บแล้วไม่ชะงักของเราไม่ติดชะงักของ skill เราแล้วเขา skill สวนกลับมามีเราเนี่ยจะเป็นคนตายเองซะมากกว่า นี่อ่าเห็นไหมถ้าเกิดศัตรูไม่มีเกาะอมตะเนี่ยมันจะโอเคในระดับหนึ่งอยู่มันก็จะพอสู้ได้ หรือใครอาจจะคนอาจจะแบบเออกดเอามือเอาเองก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็พอสู้ได้ ก็ถ้าเกิดจะลง Timeline Battle จริงๆนะผมก็แนะนำว่ากดมือเอง จะดีกว่าแต่ผมไม่อยากให้จริงจังกับโหมดนี้จริงๆนะถ้าเกิดเราจะมาใส่เกียร์อมตะเพื่อมาลงโหมดนี้เนี่ย มันก็จะเหมือนไป ไปเออมันก็จะเหมือนเอามาเอาเขามาลงโหมดที่เขาไม่ไม่ใช่โหมดของเขาจริงๆอ่ะก็เหมือนกับเปรียบเทียบก็เหมือนกับเอาปลามาปีนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเออผมเลยไม่แนะนำเท่าไหร่เอาจริงๆเพราะว่า cyclops เนี่ยจุดเด่นของเขาคือเคลียร์ด่านไว damage รุนแรงไว้เคลียร์มอนอะไรพวกนี้แล้วก็หลายคนเนี่ย น่าจะเอาเขาไปลง Shadowlands เพราะว่าเขาเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่แบบสามารถ solo Shadowlands ได้สบายเลยก็คือกด skill ห้าทิ้งไว้ แล้วก็ยิงยาวๆไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปลงบอสให้ดูแล้วกันว่าการกด skill ของเขาเนี่ยจะประมาณไหน อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนถามมาเหมือนกันนะว่า cyclops เนี่ยสามารถผ่าน ด่านของ สงครามพันธมิตรวัน ยาก ได้ไหม ตอบไว้ตรงนี้เลยว่า สำหรับผมนะผมคิดว่า อาจจะได้แต่ว่าต้องใช้ความเหนื่อยในการเล่นซ้ำมากจนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าที่ปั้นเขามาเพื่อลงโหมดนั้น ด้วยความที่ว่า cyclops เนี่ย skill ห้าของเขาที่ทำ damage ยาวๆเนี่ยมันต้องอยู่กับที่ อยู่กับที่แล้วคือการอยู่อยู่อยู่นิ่งๆกับที่ในสงครามพันธมิตรวันยากเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยเพราะว่าอุกกาบาตเนี่ยมันก็จะตกใส่เราเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วใช่ไหมการที่ให้อุกกาบาตตกใส่เราเรื่อยๆต่อให้เราใส่เกียร์อมตะก็เถอะมันยังไงมันก็รุนแรงพอที่มันจะทำให้เราตายได้ภายในไม่กี่ลูก ซึ่งมันเลยไม่เหมาะที่จะเอา cyclops ไปลงโหมดเท่าไหร่หลายคนอาจจะเล่น step ประมาณว่า skill ห้าให้ป้องกัน damage ทิ้งไว้อะไรเงี้ยประมาณป้องกัน damage เสร็จแล้วกดกด skill สองที่เป็น iframe อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็รอให้ skill ห้าวนเสร็จอะไรเงี้ยมันก็ใช่แต่ว่า มันจะทำให้ตัวของ cyclops เนี่ย เหมือนประมาณเราต้องคอยเราเหมือนเราเหนื่อยด้วยแหละเราต้องเดินหลบซ้ายหลบขวาอะไรเงี้ยตลอดแล้วมันไม่ได้แบบ skill มันไม่ได้แบบเป๊ะตลอด มันไม่ได้แปลว่าเรากด skill ห้าครั้งเดียวปุ๊บศัตรูลูกน้องตายหมดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ คือมันต้องยิงทิ้งไว้ระยะหนึ่ง ซึ่งมันก็มีโอกาสที่ เราจะโดนสวนมาเหมือนกันถ้าเกิดเราไม่ใส่ป้องกันการ์ดเบรกเราจะโดนตกกระเด็นแล้ว skill ห้าก็หยุดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีมันมีจุดบกพร่องอะไรเยอะมากของ skill เนี่ยช่องว่างมันเยอะ มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่เอาเขาไปลงในส่วนของสงครามอาทิตย์วันยากก็หลายคนก็ขอแสดงความเสียใจในที่นี้ด้วยว่าน่าจะผิดหวังกัน อ่าอย่างที่เห็นตะกี้เนาะ ตอนใส่ skill ให้เอ่อ skill ห้าอยู่แล้วก็ตัวของโคเอ่อตัวของเกรฟเนี่ยเขา เขา หายตัวไปแล้ว skill ห้าก็หยุดอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นจุดอ่อนที่แบบถ้าเกิดศัตรูหายไปแล้วเราก็จะหยุดยิงไปเลยอะไรเงี้ยมันทำให้ skill เนี่ยมัน มันมันเหมือนจะดีแต่มันก็ดีไม่สุด เลยรู้สึกผมเลยรู้สึกว่ามัน มันไม่มันไม่ดีเท่าที่ควรมันไม่ดีพอที่แบบจะเอาไปลงอะไรโหมดหนึ่งให้มันจริงจังหรืออะไรเงี้ยคือมัน มันเหมือนประมาณว่าจะเก่งแล้วแต่มันก็ยังติดติดนิดๆหน่อยๆอ่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าที่เขาจะเอาเขามาลงพวกโหมดพวกเนี้ยหลักเลยโหมดที่จะเอาเขาลงอ่ะก็คงมีแค่ตัวของ Shadowlands กับพาไปเคลียร์ด่านก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เคลียร์ด่านไวคือ skill รุนแรงยิ่งใส่มัน attack เนี่ยยิ่งเคลียร์แป๊บๆก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะไปลงพวกสงครามพันธมิตรหรือว่า Timeline Battle อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแนะนำนะตีบอสอะพอได้อยู่แต่ว่าถ้าจะเกิดจะเอาไปตีธานอสอาจต้องใช้ step นิดนึงในการเดินหลบศัตรูในการเดินหลบธานอสไม่ให้โดน skill พวก skill หลบตีหลบ buff อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่หรือว่าไม่ให้โดนพวกอุกกาบาต อ่าอุกกาบาตนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ที่น่าสงสาร cyclops เพราะว่าถ้าเกิดธานอสใช้ skill อุกกาบาตใส่เราเนี่ย เราก็จะเป็นเป้านิ่งเลยถ้าเกิดเราใช้ skill ห้าทิ้งไว้อะไรอย่างนี้เนาะมันไม่ใช่แบบว่าเราสามารถยิงทิ้งไว้จนธานอส ยืนให้เรายิงจนตายอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวของพวกบอสพวกนี้มันก็จะไม่ติดติดพวก guard break ใช่ไหมก็คือเขาจะไม่ชะงักเวลาโดน skill ห้าของ cyclops มันก็เลยรู้สึกว่า เออไม่ควรจะไปยืนยืนนิ่งๆยิงอะไรอย่างเงี้ย ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว cyclops เนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า เกือบดีแล้วแต่ว่าไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นคือคือการไปลอง skill รู้สึกว่าเฮ้ยโหดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาสู่โลกความจริงใน Timeline Battle หรือว่าในโหมดต่างๆเนี่ยศัตรูมันไม่ได้เหมือนในการในโหมดที่เราลอง skill ก็คือศัตรูไม่ได้แบบชะงักทุกครั้งที่เรายิง skill ห้าใส่หรือว่ามันก็มี skill แก้ทางที่จะสวนเรากลับมาทุกครั้งมันทำให้การที่เราจะไปยืนยิงคนอื่นจนแบบเลือดหมดอะไรอย่างเงี้ย มันมันเป็นไปได้ยากยากมากๆโอกาสเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบหรือไม่ไม่ก็น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ก็อยากให้หลายใครหลายคนลองพิจารณานิดนึงว่าตัวของ cyclops เนี่ยเขาไม่ได้ เก่งทุกโหมดขนาดนั้นไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นเพราะหลายคนบอกว่า skill เขาโกงมากเลยยิงเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จริงแต่ว่ามันยิงเรื่อยๆก็จริงแต่ว่าศัตรูหรือว่าตัวละครอื่นๆเขาคงไม่ยืนให้เรายิงอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องปั้นเพราะว่ามันเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดใครอยากได้ตัวของฟีนิกซ์หรือว่าจีนเกรย์มาใช้เนี่ยก็ต้องปั้น cyclops tier สองใช่ไหมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นต้องปั้นมันกดดูไม่ได้แต่ว่ามันต้องมี cyclops tier สองด้วยเพราะผมรับจีนเกรย์มาแล้ว ก็คือตัวละครที่ต้องมีก็คือ cyclops สตอร์ม เอ่อโรก แมกนิโตแล้วก็วูล์ฟเวอรีน อะไรอ่าก็ต้องปั้นเหมือนว่าเป็นทางผ่าน ก็เลยมาแนะนำว่าเอ่อ ให้หาโหมดที่เขาเหมาะกับเขาจริงๆก็คือในการเคลียร์ด่านหลายคนที่แบบกำลังหาตัวละครที่เอาไว้เคลียร์ด่านไวๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเอา cyclops เป็นหนึ่งในตัวเลือกก็ดีเหมือนกันเอาไว้เวลาลงพวกด่านพิเศษอะไรงี้จะได้แบบว่าจบด่านไวๆอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมกันครับเดี๋ยวไว้พบใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย